โอ้โห
โอ้โห
นี่วันที่3
ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดไหม
ใช่ค่ะ
เรามีโชว์อย่างนี้ทุกวันนะครับ
ก็อย่าลืมมาดูกันได้นะคะ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง
2 วันครับผมกับโชว์บอลลูน
ใช่แล้วค่ะ
Night and Magic Glow สุดอลังการจากนักบินบอลลูนกว่า 15 ประเทศกว่า 40 ลูกเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเราจะพูดถึงไม่ได้อย่างเช่น เราจะเห็นลูกบอลเขียวๆลูกนั้นค่ะพี่แบงค์
ครับผม
K-Bank ค่ะ วันนี้เขามาออกบูธกับเราด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ด้านซ้ายของเวทีเรานะคะบูธ K-Bank ค่ะ
ครับ
คือทุกท่านบางท่านอาจจะไม่ได้พกเงินสดมาในงานนี้เพราะกลัวของหายหรือลืมของ ทาง K-Bank ก็บอกว่าง่ายๆ
ง่ายๆเลย
เพียงคุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ใช้ปิ๊บปิ๊บ QR code ใช้จ่ายภายในงานนะคะ ไปรับป๊อปคอร์นฟรีได้
เราเข้าสู่สังคมไร้เงินสดแล้ว
รู้เลย ใช่แล้วค่ะ
พกแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับแต่ว่าใครที่ยังใช้บัตร อะไรล่ะเขาเรียก ATM ทาง K-Bank เนี่ยก็มี